ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำคลิก 125 สีสันใหม่ของปี 2023 ซึ่งได้เปิดตัวไปเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน พศ 2565 มี 2 แบบให้เลือกใช้ก็คือ ล้อแม็กและล้อซี่ลวด โดยคลิก 125 ล้อแม็กจะมีการเพิ่มเติม smart key เข้ามา เปิดราคาอยู่ที่ 56,900 บาท มี 3 สีให้เลือกก็คือ ดำแดง เทาแดง และแดงดำ ส่วนคลิก 125 ล้อซี่ลวดนั้น วางราคาอยู่ที่ 51,900 บาท มี 2 สีให้เลือกใช้ก็คือสีดำและขาวดำ บริษัทไทยฮอนด้าจำกัด ได้เปิดตัวคลิก 125 Sport AT สีสันใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับ smart key โดยมีเจชนาทิพย์เป็นพรีเซนเตอร์เพื่อสะท้อนภาพลักษณ์จ่าฝูงตัวจริงทุกเส้นทาง ซึ่งเจชนาทิพย์นั้นก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับคลิก 160 ด้วย นับเป็นการส่งมอบความเร้าใจครั้งใหม่ของ Honda ในการตอบสนองความต้องการของผู้ใช้มอเตอร์ไซค์คนไทย ที่ให้ความชื่นชอบรถสปอร์ต AT ตระกูลคลิกที่มีมาอย่างยาวนานถึง 17 ปี การมาครั้งนี้ก็เป็นการเพิ่มเติม กุญแจแบบ smart key หรือกุญแจรีโมทอัจฉริยะ ซึ่งมีเฉพาะรุ่นล้อแม็กเท่านั้น ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของการเดินทางในเขตเมือง สตาร์ทโดยไม่ต้องเสียบกุญแจอีกต่อไป พร้อมฟังก์ชันระบุตำแหน่ง และป้องกันการขโมย โดยเฉพาะสีเทาแดงซึ่งเป็นสีใหม่ เพิ่มความเหนือชั้นด้วย New Soft Emblem ที่มีดีไซน์ใหม่ ล้ำกว่าเดิม พูดถึง Honda Click แล้ว ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า มันคือสปอร์ต AT ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดด้วยยอดขายรวมทั้งสิ้นมากกว่า 2,800,000 คันในช่วง 17 ปีที่ผ่านมา ผมยังจำได้ดีครับว่าการเปิดตัวครั้งแรกของ Honda Click เกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน พศ 2548 นับถึงวันนี้ก็ 17 ปีพอดีครับ การเปิดตัวคราวนั้นเป็นการโชว์เครื่องยนต์กับเฟรม และถัดมาอีก 2 เดือนก็คือเดือนมกราคม พศ 2549 ก็มีการเปิดตัวคลิก 110 ซีซี รุ่นแรกของเมืองไทย จากวันนั้นถึงวันนี้ Honda Click ขายไปแล้วมากกว่า 2,800,000 คัน จากเครื่องยนต์ 110 ซีซี เพิ่มเป็น 125 ซีซี และเพิ่มเป็น 150 ซีซี ปัจจุบันนี้ก็มีคลิก 160 ที่ขายควบคู่กับคลิก 125 สำหรับใครที่ต้องการขับขี่เพื่อความคล่องตัว อัตราเร่งดี ความประหยัดสูง หรือใช้งานโดยทั่วไป คลิก 125 สามารถรองรับได้เป็นอย่างดี ขณะที่คลิก 160 นั้นก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการอัตราเร่งที่ดียิ่งขึ้น ความเร็วจัดจ้านมากขึ้น ก็เป็นการเจาะกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันสำหรับคลิก 125 นั้น พื้นฐานเครื่องยนต์เป็นแบบ ESP 4 จังหวะสูบเดียว Single Overhead Camshaft 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริงอยู่ที่ 124.88 ซีซี จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด PGM FI ให้ความประหยัดที่สูงถึง 50 กิโลเมตรต่อลิตร มีระบบ Idling Stop System ซึ่งก็หมายถึงระบบจอดดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ Full LCD บอกตัวเลขความเร็ว วัดน้ำมันเชื้อเพลิง วัดความประหยัด วัดระยะทาง นาฬิกา ไฟเตือนเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ไฟเตือนระดับแบตเตอรี่ ถังน้ำมันจุ 5.5 ลิตร เบาะนั่งเตี้ยเพียง 769 มิลลิเมตร ล้อซี่ลวดหนัก 113 กิโลกรัม ล้อแม็กหนัก 112 กิโลกรัม ซึ่งตัวล้อแม็กนั้นจะมีการเพิ่ม Smart Key เข้ามาที่แตกต่างกัน และนี่ก็คือคลิก 125 อีกหนึ่งความสำเร็จของตระกูลคลิกที่สร้างประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานถึง 17 ปี กับยอดขายสะสมที่มากกว่า 2,800,000 คัน เรื่องราวของคลิกจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ